คูเมืองทวารวดีนะครับน่าจะมีประมาณสองร้อยเมืองนะครับจากเนื้อหาในคราวนี้เนี่ยซึ่งก็น่าจะเป็นคูเมืองในแบบของภูมิปัญญาของคนไทยนะครับ ของเมืองโบราณโนนเมืองนะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวโครงกระดูกนี้ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย ปี อันนี้จะเป็นโดมเมืองแอมนะครับ ซึ่งปรากฏว่าจะมีคูเมืองเดิมจะขนาดเล็กแล้วก็ ตัวเมืองได้ขยายแล้วก็คือมีตัวคูเมืองอันใหญ่ สร้างเพิ่มมาอีกทีหนึ่งนะครับ ขนาดคูเมืองคือ สามพันหกร้อย ไร่นะครับ ถ้าเป็นของนครปฐมจะประมาณ หกพัน ไร่หรืออาจจะถึง เจ็ดพัน ไร่ ตรงนี้คือ จารึกของพระเจ้าจิตรเสนนะครับ แล้วก็มีทำ ศิวลึงไว้ด้วยนะครับสององค์